วันนี้นะครับเราจะมารวบรวม Super Treasure Hunt ที่เราเจอกันในปี 2021 นะครับ คันนี้ไม่นับนะครับ เพราะคันนี้นี่เจอปลายปี 2020 นะครับ ผ่านมาครึ่งปีนะครับ ผมเจอ Super Treasure Hunt หลายคันนะครับ บางคันก็เจอขายในราคา 1 เหรียญเหมือนรถปกตินะครับ บางคันก็เจอตามตลาดนัดนะครับ แล้วบางคันก็เจอในประเทศไทยนะครับ มาดูที่อเมริกากันก่อนนะครับ ที่ผมไปเนี่ยตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 2021 นะครับ ไปที่ร้าน Love นะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขายของนะครับ แล้วก็มีรถ Hot Wheels ด้วยนะครับ ก็มาเจอ Super Treasure Hunt คันแรกของปีนี้นะครับ Corvette Grand Sport นะครับ เป็นรถเปิดประทุนที่เป็น Super Treasure Hunt นะครับ คันนี้มากับเคส B ของปี 2021 นะครับ อยู่ในชุด Hot Wheels Race Day นะครับ คันนี้ก็เป็น Super Treasure Hunt นะครับ พอมาดูใต้แพ็คเนี่ย เราจะเห็นลูกไฟสีทองกับล้อยางของมันนะครับ แล้วก็ยางมีลายด้วย แล้วพอเราเทียบกับรถธรรมดาเนี่ย จะเห็นว่าสีของ Super Treasure Hunt มันจะเป็นสีเงาๆนะครับ เป็น Spectre Frame นะครับ เนี่ยครับ คันนี้ได้มาในราคา 1 เหรียญนะครับ โอ้โห ตอนเจอนี่ก็ดีใจมากเลยนะครับ นี่มีสัญลักษณ์ TH อยู่ข้างหน้ารถตรงนี้นะครับ หลังจากได้คันแรกนะครับ มันก็เหงาไปเป็นเดือนนะครับ ไม่เจออะไรเลยนะครับ จนเดือนเมษาผมไปตลาดนัด Frank and Son นะครับ เป็นตลาดนัดที่ขายของสะสมนะครับ รวมถึงรถ Hot Wheels ด้วยนะครับ ที่นี่เนี่ยมาได้ทั้งซื้อทั้งขายทั้งเทรดคือแลกกันนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่ขายรถ Hot Wheels เยอะมากนะครับ เยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ไปเจอรถ Super Treasure Hunt นะครับ ขายอยู่เป็นแผงเลยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อมาเยอะมากนะครับ ก็เลยเลือกคันที่ราคาไม่สูงมากนะครับ คันแรกนะครับเป็น Nissan 300CX Twin Turbo นะครับ คันนี้เป็น Super Treasure Hunt ที่มากับลัง A ของปี 2021 นะครับ คันที่ 2 นะครับก็คือ Roger Dodger นะครับ มากับลัง C 2021 นะครับ ใต้ท้องจะมีกิมมิคก็คือมีสติกเกอร์ที่แตกต่างกันถึง 5 แบบสำหรับ Super Treasure Hunt นะครับ คันนี้จะเป็น Super TH นะครับ คันที่ 3 ที่ได้มานะครับก็คือ Mazda RX-7 นะครับ มากับเคส D 2021 ครับ 3 คันนี้เนี่ยรวมกันเขาขายอยู่ 95 เหรียญนะครับ ก็คือตกคันละไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเลยครับ คราวนี้เนี่ยก็สามารถเรียงได้นะครับ เคส A B C D ตามนี้ครับ อ่ะยังไม่พอนะครับ ผมก็ไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับที่ Frank and Son นะครับ รอบ 2 นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนแรกว่าจะไม่มานะครับ แต่สุดท้ายก็ห้ามใจไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องมา แล้วก็กลับมาร้านเดิมนะครับที่มีขาย Super Treasure Hunt ที่มี Post-it แปะนะครับ ก็มีหลายคันที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจว่าซื้อมาคันเดียวแล้วกันนะครับ ก็คือ Ford Galaxy นะครับ คันนี้นะครับในราคา 45 เหรียญนะครับ อันนี้เป็น Ford Galaxy นะครับ เป็นเคส M ปี 2020 นะครับ เป็นเคสของปลายปีที่แล้วนะครับ ซื้อมามันก็สวยดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะครับ อันนี้ก็เห็นล้อยางกับลูกไฟนะครับ เดือนต่อไปนะครับ เดือนพฤษภาของปี 2021 นะครับ ผมก็ไปที่ Walmart นะครับ แล้วก็ Walmart เนี่ยเขาเพิ่งเทลังใหม่นะครับ คราวนี้เราก็เลยเจออะไรดีครับ เจอ Roger Dodger อีกคันหนึ่งนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ สติกเกอร์ข้างล่างใต้ท้องไม่เหมือนกับคันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พอลื้อไปลื้อไปนะครับ เราก็เจอใต้ลังนะครับ มี Super Treasure Hunt อีก 1 คันนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ใช่คันเดิมนะครับ เป็น Super Treasure Hunt นะครับ อีก 1 คันแม้จะสติกเกอร์เดียวกันก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเลยได้มา 2 คันจาก Walmart ตรงนี้นะครับ คันละประมาณ 1 เหรียญนิดๆนะครับ บวกภาษีนิดหน่อย จังหวะที่เราเอาไปคิดเงินนะครับ แล้วมันขึ้นมาว่าคันนี้เนี่ย ราคา 94 เซนต์นะครับ ก่อนบวกภาษีนะครับ โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากนะครับ เพราะ Frank and Son เมื่อกี้ขาย 30 เหรียญนะครับ คราวนี้มาดูที่เมืองไทยบ้างนะครับ ที่เมืองไทยเนี่ยผมได้มา 2 คันนะครับ จากกลุ่มใน Facebook นะครับ ตลาดนัด Hot Wheels หรือว่า Hot Wheels Thailand นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ คราวนี้เนี่ยผมได้ คันแรกนะครับ ก็คือเป็น Ford Shelby นะครับ Ford Mustang Shelby GT 500 นะครับ คันนี้เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองสวยเลยทีเดียว นะครับ อันนี้มากับเคส G 2021 นะครับ แล้วก็คันที่ 2 นะครับ เป็นชุด Hot Wheels Frames นะครับ เป็นรถรายไฟนะครับ คันนี้คือ Mercury Cougar ครับ ผมพยายามจะซื้อรถที่ราคาไม่แพงมากนะครับ เผื่อว่าจะฟลุกเจอที่ แขวนอยู่ตามห้างนะครับ ถ้าเจอที่อเมริกาก็ราคาคันละ 1 เหรียญนะครับ หรือว่าถ้าเจอที่เมืองไทยก็คันละ 99 บาทนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Mercury Cougar นะครับ เมื่อกี้มีลูกไฟสีทองให้ดูด้วยนะครับ Mercury Cougar ในชุด Hot Wheels Frame เนี่ยออกมาในเคส L 2021 นะครับ ก็เป็นเคสที่ผมเพิ่งแกะกล่องไป เมื่อคลิปที่แล้วนี้เองนะครับ คราวนี้มาดูรถที่ยังไม่ได้มานะครับ คันแรกนะครับ Corvette K&N นะครับ มากับลัง E 2021 นะครับ คันต่อไปนะครับ Mazda RX-3 นะครับ คันนี้มากับลัง F 2021 นะครับ แล้วก็โอ้โห สุดยอดรถนะครับ Datsun 510 นะครับ มากับลัง H 2021 นะครับ ขายแพงมากทั้งที่เมืองไทยและที่อเมริกานะครับ Porsche Outlaw นะครับ มากับลัง J 2021 นะครับ แล้วก็ SKS Honda Civic Type R นะครับ มากับลัง K 2021 ครับ แล้วก็คันสุดท้ายเพิ่งออกนะครับ ผมยังไม่ได้ลังนี้มาเลยนะครับ Audi Spider นะครับ มากับลังต่อไปที่ผมจะเปิดนะครับ ลัง M 2021 นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์วิดีโอของเรา แล้วก็กด subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ติดตามกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ